ขึ้นเองครับนี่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 ขึ้นเอง
รถต่อ
ไม่น่า เผลอแป๊บเดียวครับ
เปิดไฟด้วย
จะเปิดไฟด้วยครับ เปิดไฟด้วยครับ นี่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 ไอตัวแสบครับ ตัวแสบ ปิดแล้วครับ นี่ ดูดิ ดูดิเผลอแป๊บเดียวเอาของมาต่อเดอะขึ้นเนี่ย
เอารถต่อลงให้ลง
ลงมา ลงมาลงมา
ลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ลงมาได้ไหม ลงได้ไหม เออหล่นแม่งเลยลงมาเลยหล่นแม่งเลยอ่ะ
เปิดไฟปิดไฟนี่ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ตกไม่ต้องขึ้นไปหรอกลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลงมาให้ตากินตัง
ดูเปิดไฟเล่นครับ หน้าตีไหมเนี่ย ปิดแล้วครับเดี๋ยว
โชเมลไม่ดูแล้วใช่ไหม
มาลงมาเร็ว ลงมา
ลงมารถเข้าบ้านเถอะโอ้ยอันตราย
มาลงมาลูกมาลงมาม่อนลงมาได้ไหม ลงได้ไหม ฮะ
อย่าไปแกะอย่าไปแงะไอ้ชูเมล
ลงมาลูกลงมา
ลงมาให้ได้นะเอารถเข้ามาเก็บด้วย
ลงมาลงมา ลง
ปิดไฟแล้วลงมา
ปิดไฟแล้วลงมาเร็วๆ
ลองลงนี่มันขึ้นได้ยังไงอ่ะ
มาลงมา เร็วเร็วเร็ว ลงมา ลงครับลงดูครับ ดูว่าลงได้ไหม ปิดไฟแล้วลงมาลูก ลงมา ปิดไฟก่อนแล้วลงมา ลงมา แล้วตุ๊กแกมันจะกัดแล้วเนี่ยลงมา ขึ้นเองลงเองครับดูมันแสบขนาดไหนครับ ดูครับ ดูดิ
เอารถเก็บเลยรถอะรถไอ้ตัวชนวน
เดี๋ยวต้องเอารถเก็บแล้วครับ ไอตัวแสบประจำหมู่บ้านครับ ดูครับ
ประจำบ้านประจำหมู่บ้าน
ดู ตัวนี้ก็อาจทิ้งของครับดู
ตัวแมวตัวแมวกับตัวม่อน
ดูครับดู ดูมันดูมัน
ตัวม่อนกำลังปีนขึ้นปีนลงอยู่แล้ว
ดูมัน โชเมลไล่แป้งนี่ไล่แป้ง
2, 3, 4. 1, 2,
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ดูครับ เดี๋ยวดูเด็กมันจะหล่นครับ
Look down. Four.
ลงแล้วก็เอารถเข้ามา
ขึ้นลงสบายเลยครับ ดูดิ ดูดิ